เฮ้ยเจไปไหนอะ
ไปช็อป Nintendo by Synnex กัน ตอนนี้เราก็ถึงกันที่ช็อป Nintendo Authorized Store by Synnex กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามีอะไร
นี่คือ Nintendo Store สาขาที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ Synnex ได้ร่วมมือกับ Copper White และสยามพารากอน เพื่อเปิดตัวร้าน Nintendo Store สาขาแรกในประเทศไทย แค่ก้าวเข้าไปนะคะ ก็สัมผัสได้เลยว่าโลกของเกม Nintendo เนี่ยไม่ใช่แค่เกมค่ะ แต่เป็นประสบการณ์ที่สนุกสุดๆสำหรับแฟนเกมทุกคนเลยค่ะ ไปถึงนะคะ โซนแรกที่เราจะเจอเนี่ยก็จะเป็นโซนของตุ๊กตาตัวละคร Nintendo ค่ะ ซึ่งเป็นของแท้จากญี่ปุ่นหาซื้อที่ไหนไม่ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์เสริมค่ะ จะมีทั้งเคส มีทั้งจอย แล้วก็มีทั้งสายชาร์จเลยนะคะ ใครที่อยากแต่งเครื่อง Nintendo เนี่ยให้เท่ๆ cool ๆนะคะ ต้องมาที่โซนนี้เลยค่ะ โซนต่อมานะคะก็จะเป็นแผ่นเกมค่ะ จะมีทั้งแผ่นเกมใหม่ๆ แผ่นเกมคลาสสิกก็มีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นของสะสมและ figure สุดน่ารักค่ะ ฟินจนอยากซื้อกลับบ้านไปหลาย ๆ ตัวเลยค่ะ และไฮไลท์สุดๆนะคะ ของที่ Nintendo Shop ที่นี่ก็คือโซนทดลองเล่น Nintendo Switch สอง ค่ะ จะมีทั้งเกม Mario World และ Donkey Kong นะคะ ให้ลองเล่นกันฟรีๆเลยค่ะ โดยที่จะมีพี่พนักงานนะคะ คอยแนะนำการเล่นและคอยแนะนำอุปกรณ์ของ Nintendo ทุกอย่างเลยค่ะ ใครที่อยากสัมผัสเกมแบบเต็มตาเต็มจอนะคะ เหมือนได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกของเกมจริงๆเลยเนี่ย ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้ที่ Nintendo Authorized Store by Synnex นะคะ หรือสามารถสั่งซื้อออนไลน์นะคะ กับทางร้าน NAVA IT ของเราได้เลยค่ะ เพราะว่าร้าน นาวาไอที ของเรามีส่งด่วนส่งเร็วแน่นอนค่ะ